นี่จะมาลองเล่นเกมอะไรไม่รู้ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเป็นห่านอะไรนะครับผม อุ้ยแอปเปิลของใคร ทิ้งมาลงน้ำก่อนเลย เปิดซิมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้นดูครับ ขอดูข้างในหน่อยสิ <laughs> มานี่เลย นี่เนี่ยลงน้ำไปซะ แล้วนี้คืออะไร ผมยังไม่รู้เลยว่าผมต้องทำอะไรเนี่ย กดแท็บนะครับ เพื่อว่าเราจะทำอะไรบ้าง เข้าไปในสวนนะครับ อันดับแรก นี่แน่ ส่งเสียงหน่อยแล้วเข้ายังไง โดนแน่ นี่แน่ <laughs> ไม่ คือผมยังไม่ได้เข้าไปในสวนเลย เดี๋ยว อ๋อ โอเค เราต้องทำให้เขาเปิดก่อนนะครับ โอ๊ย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 อย่าเดินชนนะครับ โอเค แล้วเราก็เข้าไปอย่างเนียนๆ ปะล่า ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปแล้ว ทำให้ groundskeeper เปียก ก็คือคนนี้เหรอ ไม่นะ ออกจะเป็นห่านดี ใครบอกว่าเป็นห่านไม่ดีครับ ไม่จริง ไม่เชื่อ ดูดิ ออกจะช่วยงานสวนนะตอนนี้ โอเค เราไปเปิดน้ำอีกรอบแล้วกัน เผื่อว่าลุงเขาจะเปียก นี่ คุณลุง โอ้ อ๋อ ผมรู้ละ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะรู้ละ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอะนะครับ เราก็รีบไป คุณลุงมาเอานั้นหรือยัง ไหนคุณลุงอยู่ไหนครับ โอ้ย คุณลุงมา มาไม่ทัน อันนี้ไปนะ นี่ผมโดนไล่อยู่เหรอ เฮ้ย คุณลุงจะมาไล่ผมไม่ได้ อย่า โอ้ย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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่แน่ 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 ขู่ <laughs> โดน คุณลุง ปล่อย แล้วก็ ด่วนๆ วิ่งด่วนๆ ด่วนๆ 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 นี่แน่ <laughs> โอ้ย พอดีมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ผมเปล่านะ ผมเปล่า โอเค สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ขโมยตรงนี้นะ <laughs> อย่าพึ่ง แม่ <laughs> ต่อไปอะไรอ่ะ ทำให้เขาใส่หมวกเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เขียนลงบ่ได้ เฮ้ย อ๋อ นี่ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ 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 อันนี้ ผิด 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 เดี๋ยว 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 <laughs> ได้เวลาของห่านแล้ว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แบบนี้เลยเหรอ โอ้โห คอหักแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็นนะ ขึ้นไม่ได้มันกระโดดไม่ได้ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าภารกิจมันบอกให้เอานี้ไปไว้ในผ้า ปิกนิกด้วยนี่อ๋อมาไว้ตรงนี้โอเค เอ้ยเดินตกน้ำเฉย นี่ไงนี่ไงไงเจอแล้วเจอแล้วเจอที่ไว้แล้ว เดี๋ยววางให้อย่างสวยงามเลยนะครับ วางเฮ้ยไปก่อนเดี๋ยวผมทำภารกิจอันข้างล่างก่อนแล้วกัน ระหว่างที่รอคุณลุงทำสวน เฮ้ยลุงอย่าพึ่ง วิดูดิลุงเหยียบเลยอ่ะ ไม่ได้ดิมันลากไปไม่ได้เอามาต่อมาต่อมาดิ ลากลงน้ำมันลากไม่ได้ครับมันคุณลุงแบบว่า วิ่งดิพ่อหนุ่ม นี่ไอเหลืออีก2อย่างที่จะเอามาใน โอเคเหลือแค่แก้วใช่ไหม วิ่งครับผมวิ่ง วิ่งอ่ะ อย่าตามมามาถึงนี่แล้วเนี่ย เรียบร้อยของครบแล้วไป ไป ไปเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว คุณลุงฟังเพลงหน่อยไหม มานี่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  ตามมาครับตามมา ตามมานี่ <laughs> โอ้ยติด นี่ <laughs> ไปครับ คือมันบังคับยากนะครับ คุณลุงอย่าพึ่ง โอ้ย ผมขอ <laughs> คุณลุง ตามมาดีคุณลุงถ้าวิทยุตกน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้ย ไปครับ โอ้ย คุณลุงมาเจอจนได้ ไม่นะ ไม่นะ <laughs> โอ้ยมันติดผมไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมา โอ้ยติดอะไรเนี่ยอย่าเพิ่ง ทำให้ขวานของเขามันอะไรนะโอ้โห เดี๋ยว ยังไงเห็นไหมครับ ตรงนี้ เนี่ยคุณลุง อ๋อคุณลุงย้ายป้าย ก็ว่าป้ายอะไร อ๋อคุณลุงกำลังจะตีคุณลุงกำลังจะตี เราก็อ๋อเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับลุง ลุงเป็นไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เป็นแบบนี้นี่เองนะครับเป็นแบบนี้นี่เองผมจะปิดประตูให้ นี่โอเค ปิดทำไมวะ อ้าวเราจะออกไงอ่ะ <laughs> ลุงถือพลั่วมาแล้วครับ พลั่วเล็ก อะไร เปล่าไม่ได้ทำอะไรนั่นนี่ คุณลุง <laughs> แต่ผมปิดประตูขังตัวเองอะคุณลุง <laughs> คุณลุงไปเปิดประตูให้ผมหน่อย คุณลุงจะเปิดประตูให้ผม อ้าว โอเคครับ เออลุงออกมา ลุงก็ออกมาดี ลุงกุญแจอยู่เนี่ยลุง อ้าวแย่แล้วครับมาเอากุญแจเอากุญแจเร็วๆเร็ว เอาไม่ได้อีก แล้วก็มาเปิด คุณลุงกระโดดข้ามรั้วมาก็ได้ปะเอามามองครับมาให้กำลังใจครับ กำลังใจจากใครหนอ <laughs> เร็วเร็วรีบวิ่งเร็ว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 ลงน้ำ นี่ไง เป็นไง เอา เดี๋ยวดิ โอ้ยทำไม มันเปียกมันเปียกมันใส่ไม่ได้ลุงไปเปลี่ยนหมวกไป ดูผมต้องว่ายไป อีกซีกโลกหมาอีกรอบหนึ่งดิมาดิลุง มาใหม่มาใหม่ตะกี้มันใกล้ไปใช่ไหมมันลงได้ใช่ไหมน้ำตรงเนี้ยฮะมาดิ ตามมา ว่ายได้ก็มาเอามามานี่มานี่มานี่มามานี่มานี่เอาไปซ่อนครับเอาไปซ่อน นี่ เป็นไงนี่มาแล้วไปแล้วไปแล้วเขาหาไม่เจอแล้วนี่เขาไปเอามาแล้วมาครับในที่สุดภารกิจของเราจะเสร็จแล้ว <laughs> โอ้ยลุงไปเอาก็ไปเอานี้แค่เดินตามเฉยๆอ่ะ เอาเสร็จแล้วอ่ะนี่คืออันต่อไปเหรอครับคุณลุงครับ โอเคครับผมจะไม่ยุ่งแล้วครับผมจะไป ที่อื่นแล้วครับ เฮ้ยหนุ่มน้อย